เกงขาละ20เลย การประตูสลัวสลัว ผมพัดผม ดูเลยเหมือนเอวีอังกฤษมากเลย ขอบคุณที่งาน การช่างสี่แยกทางเหลือครับ ที่งานบอยวาพีออดิโอครับ ทั้งหมดนี้เจมา จะสมทบทุนนะ ยังน้องผู้ยากไร้ ที่กำลังศึกษาอยู่ที่ พี่วายเหนือสายนะ มันเอวเธอชากสะดุดใจเลย โอ้พระแม่ชา นี่เรากำลังดูโคโยตี้เรากำลังดูเอวีหนังญี่ปุ่นกันอยู่ครับ โอ้โห
ผมว่าไม่ใช่ เหมือนกุ้งโดนมะนาวอะ
กุ้งเต้นเหรอ
ล้อเล่นนะ อันนิดนึงแซวแบบนี้เคืองไหม เคืองไหม พี่ว่าเคือง
เครื่อง
ถ้าเคืองไม่เป็นไร ผมคืนพี่ได้นะ